แล้วเขาเพิ่งซ้อมเสร็จไง
ใส่ใส่ไอแพดไม่หน่อย
ทำไมซ้อมนานจังวันนี้
โอ้ยเพิ่งไปกินข้าวมาเขาเพิ่งปล่อยเขาเจ้าเพื่อว่าข่อยเกือบว่ามีแห้งเต็ดข่อยสิเป็นลม
แต่ยังไม่กินข้าวเช้า
กูบ่ได้กินข้าวเช้า
อู้ยพอมันตื่นสวย
เขาเลิกเที่ยงคืนนอนก็ข่อยสิได้นอนข่อยข้าเหยียบอยู่ปวดปวดขี้กี่ฟอให้บาดหนวดให้
คือบ่เป็น
พ่อ
เบียร์นี่ไปเรียนอ้อมเวที
ให้นวดให้หน่อยดิ
นวดเสื้อนล่ะเข้ากับบรินาบดอกนวดเสื้อนล่ะบรินาบ
แรงมาก
เป็นเพราะเรานั่นล่ะอ่ะเอาพอ
บ่มีครีมพ่อ
แล้วมันตัดทิม
พ่อบ่มีครีม
ตัดทิม
บ่มีครีม
มันไม่ขี้มหยัง
คนจักสันมิด
น้ำแม่ มันต้องมีครีมเด้มันต้องแบบ
ตัดทิม
ลุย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 นี่นะ
เอาตีนเหยียบพ่อบอสัเว้ยเหยียบ
อุ้ยมันคืองูเหลี่ยมแท้
บอกให้ใส่มือหนวดกับหนวดเพื่อนเงียนี่บ่มีแหบแห้งสิหนวดให้คอย
มัน มันว่าใจเลย มันหัว แสดงว่ามึงดู
อีหยังกันนะบ่เห็นอยู่
โอ้ยอย่ายุด
อีกสิบห้านาทีก็ลุ้นหวยแล้วจ้า
เออเอาเอาสีรุ่นไว้น้ำสั
แต่ที่มันสิออก
ข้อยสิเบิ่งเจ้าลูกข่อยอยากนวดน้ำเจ้า
โอ้
จะเห็นภาพนั้น
เจ้าอย่าห้องอ้อยอะไรถั่วพอเขาสิหูว่าเจ้าใคร
มือบ้านแล้วบอกบ้านจองตั๋วเครื่องบินให้กูแหน่เด้อว่าซั่นก็เลยว่าจองไปหยังเจ้าสิไปไสก็เลยว่า
เจ้าสิไปใส่ พ่อจะไปอยู่น้ำข่อยตี
เพิ่นสิไปลาว
เจ้าสิไปใส่พ่อ
กู กูสิบินด่วนหกโมงแลงเพิ่นว่ากูสิบินด่วน
เพิ่นสิไปลาว เอาไปกินบักบักนี่แล้ว
เอา
โอ้ย
สิสร้างละตีวันนี้พ่อเจ้าจะฝากสร้าง
ไปกินบักคอแล้ว
ถ่ายคลิปแล้วก่อนนะ
จะข่าวทายและจู
อู้ย
เหล็กออกจังไทย
น้ำลายแตก
มันจะได้ตื่นเต้น
ไอ้ไทยน้ำแน่อุ้ยพอต้องเสียบค่ะ
บักย่อมมือบ้าน โอ้ย
มันจะตื่นเต้นยามไทยแบบ
เอาพอจะเจ้าคือกินเปลือกมัน
เอา พอเจ้าก็กินเปลือกมันเปลือกกวางอยู่นี่ไป
อืม
ไปเห็นหนังหนวด
จะมันตามดูดีเนาะอืม
นี่สิบอกหมู่บ้านเจ้า
อ้าจม
คอยได้ข่าวว่าเจ้าโต๊ดหนังคอยสิซื้อมาเปิดมาให้เจ้า จะได้เขาบอกขายแยกไหม
บ่ บ่ทันแล้ว
เป็นหยัง
เปียกส่งหมดแล้ว อืม
เสียงส่ง
เปียกส่งหมดแล้ว
โอ้ยมามาหาคือเหตุงานดีเนี่ยว่ะ
ผมละกินก่อนหมูเลยนี่ผมผมเฮ็ดแก้วไว้
ต้องดูแลดีๆแต่ปีหน้าใหม่อะ
อุ้ยแต่ยากให้
ผมกินวัดกันหนึง
เป็นตาเสียบดากแนมกี่วะโอ้
บักย่อมหลังบ้านใจน้ำลายหลายหลาย ไปหิวเอาข้าวเดียวก็ได้ละ
ไม่ต้องปวดขี้แล้วดากโอ้เป็นตาดากปวดขี้แล้วโอ้ยโตถือ
ของใครเนี่ยของบอดบ่
ยังมีอีกเครื่องหนึงอีกเยอะ
ตอนนี้ตอนนี้กำลังกำลังจะเอาเงินรัฐบาลได้ๆนี่เงินเงิน
อืม สมมาก
ผมว่าเออ
สิได้บ่ล่ะ
บ่บ่ยอมแพ้กันแล้วกันละอี
ผมไม่อยากเอา
มันเป็นยังไง
นะ
ตรวจสิทธิ์อยู่มันบ่
แม่นตรวจจิตตรวจตั้งมื้อเช้าห้องตอนนี้ทันได้แล้วอยู่
โอ้มันคนหลายเนาะ
ก็ตรวจคักตรวจแน่
เอามันต้องลงเอาจังไหนลงบ่เป็นดอก
มันลงแล้วเขาลอกผลไอ
โอ้ยเขาลงได้ฮอดวันที่สิบห้าพูน
ว่าเงินซื้อดิจิตอลดิจิตอล
เขาลอกผลวันที่
เขาลงลงได้ฮอดวันที่สิบห้าพูนเขาก็ใจเย็นๆแต่ไปลงหลังๆก็ได้
แต่ว่าของแม่ แต่ของแม่มันผ่านไปแล้วเด้
ดิจิตอลหยังมันคือนานแล้วแต่จังได๋
ลงหลังมันก็สิได้หลังนั่นละ
แม่ ของแม่ลงตั้งแต่มือเมียบ้านพุ่นน่ะ
อ่า
มันก็มันก็ดีเข้ามื้อนี้ได้ว่า
เอาเลย
เขาให้ลงฮอดวัน
แล้วเราบ่
แล้ว
ผ่านแล้วบ่
ที่สิบห้า
แม่น
ผ่าน
ก็สิแม่เขาแม่บ่มีเงินในบัญชีแม่
เงินเข้าแล้ว
บักโตมีเงินในบัญชีบ่ได้ง่ายๆดอกอีหลี
โอ้ยตรงนี้
หมายถึงว่ามันดีดเขามือนึงเลยบ่
บ่มันก็ว่าบ่ทันได้เงิน
บ่
จะได้ก่อนหมูแท้
เขา เฮ้ยบ่ทันได้เงินเขา
ตกใจเบิด
เนาะ
เฮ้ย
คือจิคือจิเป็นลูกลากกันรัฐบาล
อันใด
อันนี้คือกีขาสันหรือขายาวเนี่ยขา
แท้
จริง
สันกันอยู่บ่
แค่อันนั้นซื่อๆ
อีแม่ก็
มันผ่านผ่านแล้วจั่งใดบัดแม่
ลูก
ผ่านแล้วจั่งใดบัดนี้
เอาก็จะรอล่ะเนาะก็แค่ว่าเออ
รอบ่ อืม
แย่แย่ให้ไอ้เนี่ยไอ้ย่างหัวได้
คันว่าสมัยตะกี้เนาะหาพันกระลูกมันก็มันกินแดง
ลูกเจ้ามาแล้ว ลูกเจ้ามาแล้ว
ได้อีกเลยบ่
เออ คู่หูคู่เฮงคันอยู่นำกันเฮงโลดคันหลุดนำผู้อื่นบ่เฮงเดะทาครีมกันแดดแหน่เด้อ
บริษัทเลยบ่มีเวลาเลยตื่นขึ้นมามันก็สิฮอดเวลาแล้วแม่ทำมาสายเขาให้แล่นออมหันเลยเฝ้ามา
สุตื่นสวยสุขบา
คือบเรียนคือไอ้เอมี่เนี่ย
ตื่นสวยอีหลี มื้อคืนนะกลัวก่อนสิได้นอนก็เหยียบขาปวดขาแห้งเมื่อคืน
โอ๊ย แต่ว่าหยังแต่เอื้อยเต้นอั่นเพลงเอื้อยมื้อนั้นเอื้อยจนว่าแอวแอวไขข้างหนึ่งแหมแบบว่า
นอนซื่อๆก็ปวดหลังเนาะ
เดี๋ยวนะ
เส้นเส้นเรามันบ่ได้ยืดเนาะ เราไปเต้นบัดนี้
มันบ่ได้ง่ายเด้อเอื้อม
ตัวสิฮอดสิ้นเดือนก็สิได้ซ้อมดนตรี
มันเมื่อยมันเมื่อยแห้งกินข้าวบ่ได้แหม
แม่
เอาไปนี่บ่จัดจัดบัตร
นี่ล่ะอั่น
เออโอ๊ย
ฮอดเปิดวงจ่อยลงจ่อยลงเพราะว่าเต้นหลายหลาย
เฮาเฮา เฮาลอยไปนวดบ่
แม่น
จัดบัตรเฮาลอยไปนวดบ่จักมืออย่าบอกให้เบียร์ฮู้เด้อ
สิไปใจได้ปล่อยเดี๋ยวสิไปใจได้
ห่างกันบ่พอสองวิดอกสองคนนี้ เพราะว่าห่างกันแต่ยามเหี่ยว
บ่ได้หากันเด้เพิ่นบ่มีเงินจักบาท
อีหลีบ่อ้าย
เจ้าเฮ็ดคักแท้
เจ้าบ่แม่นเป็นคนดีแม่นบ่นี่ เจ้าเป็นคนบ่ดี แต่ว่าเจ้าเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่
เบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยบอกจากอะไรบ่มีเงินพอ เออก็บ่มีอีหลีหั่นล่ะ
ใจจริงก็บ่ได้อยากอยู่ดอก
บ่เงินอยู่พุ่นเบิดเด้
อืม
เออเขาให้เขาเอิ้นผู้บริผู้บริหารของแท้เลย
ผู้บริหารอันนี้บริหารชีวิต
เงินอยู่พุ่นเบิด ตอนนี้คือนี่10บาทยังได้ขอเลยครับ10บาท20บาทก็ได้ขอ
นี่แหละดีแล้วดีแล้ว
ยางหาหอยนาด้ำคำเขียดว่าจะมีเดือนอย่างเงินอยู่ไสคือจะได้หมายความจริง
เป็นการใช้พอเจอเลย
เสียงหัว เสียงหัว
พอเลยเราจะเอาก็ได้อยู่ขอยาก
พ่อเจ้าก็เฮ็ดคือคือไปไหนไปไหนไปไหน
กำลัง
ไปออดิชั่นมาสั่นวะ
โอ้ยขอบคุณครับ
ไปใส่มาโอ้ย ชาตินี้มันคงไม่เจอหรอก
อยู่น้ำต้นมะพร้าวหลายๆเลย
รักแท้ก็มีแต่สบู่นั่นล่ะเอื้อย
อยู่เซเว่นนะน่าจะมี
แต่สบู่ก็จักแท้จักปลอม มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวค่ะ
อุ้ย
ใกล้แล้วค่ะพี่น้อง
น้องมันถ่ายบ่ได้มันมั่ว
อุ้ยเบิ่งภาพนะโป๊กไฟหนากันเฮ็ดนี่ขอเป็น
ใช้ได้อีหยังมาใหม่ก่อ
ขอเป็นคนไทยสวยๆ
อุ้ยลืมเห็นเบียร์ซื้อมารุ่นเลขโดยเฉพาะได้นี่
อืม
แม่นเอามาเบิ่งเลขนั่นแหละ
โทรศัพท์บ่เราแต่เลขบ่ใหญ่
บอ ซื้อมาไหวหมาถาม
อุ้ยใครอยู่บ่ถามน้ำหมูดีใจอยู่
เออ
ซื้อมาไว้ใส่เฉพาะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเพราะว่ารุ่นรุ่นจอน้อยมันบ่ม่วนเด้
ติดบ่
ซื้อเพื่อรุ่นเลข ซื้อ iPad เพื่อรุ่น
โอ้กูซื้อแปดเครื่องบ่ได้นักหัวผู้ใดได้ล่ะ
แรงมาก แรงได้อีก
แรงได้อีกอุ๊ยสวยเนาะ
สวย คือเขาของข่อยแบบคล้ายๆของเจ้าเลย
อะไรนะพอเถียงกับคนโง่ยังก็จะจะว่าดีๆนะ
เพียงกับคนโง่ โง่หมดปี
เออ
เอาตี ข่อยที่อยู่ข่อยเถียงกับเจ้าเจ้าสลัดเนาะข่อยเลยเถียงกับเจ้าแต่ได้คนสลัด
อืม มึงโง่เนาะ
มึง
เอ้า
โง่กูว่าจนผัวบ่เซิงบ่
งงเนาะ แรงมาก แต่ว่าแล้วก็อะไรอีก
ไอ้ตรง
พ่อคือจิ๋วว่าผมบ่เซิงเอา
ไอ้ต้องกอบกู้คำนี้ของเราขึ้นมา
เออ เสียศักดิ์ศรี
เมื่อนั้นเขาส่งคลิปไปให้เราเห็นบ่
อุปกรณ์ออกรางวัลทั้งหมด
ผมลากขานั่งไปเลย
ยัง
มาแล้ว
นั่นเห็นบ่เปลี่ยนเลย
เริ่มจากหมายเลขหนึ่ง
อ่ะมันแมนมันพลิกตั้งได้บ่มันตั้งบ่ได้เด้เนาะ
จัก
ตั้งได้อยู
เอาแล้ว
่
เออก็ยังว่ามันตั้งได้เด้พอ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดรับสมัคร
ไอ้
ตอนนี้
บุคคล
ตัวพับข้างหลังมันน่ะ
ใจจดใจ
เพื่อสอบคัดเลือกบรรจุเป็นพนักงานโดยจะ
เฮ้ย ออกแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับพวกเขาช่องมาระเบิด
เปิดรับสมัคร
ตอนนี้
เอาเชียวครับตอนนี้
สี่เจ็ด
ใจ
ผู้เฒ่ากำลัง
อีหยังสี่เจ็ด
เบา
สามารถติดตามรายละเอียดการรับสมัคร
มาไอเบียร์ตัวตัวไอเบียร์
หุยเขาอ่าน
ได้ที่
โอ้ย
สี่เจ็ดอัน
มัน
เบียร์
อ่านอ่านเมด
ตั้งมันตั้งได้เด้พอ
เขาอ่าน
www.th หรือ Facebook สำนักงานสลาก
อ่านใจแค่สามสิบห้า
ตอนนี้เราก็มาดูพ่อกันชัยนะฮะ
เหมือนเบิ่งจังที่มันยังไก่
อันรู้ๆว่ะ
ตอนนี้ทำการ
เพิ่นเพิ่น
โอ้
รุ่นเลข
ไปออก
ยกำลัง
แล้ว
ต่อไป
หน่วยเดียวเบิ่งแนวดอก
หมายเลขสอง
มื้อนี้ผู้ใดเป็นผู้หมุน
เอา
ตายอรไทย
ไป ไปออกอันนี้
ใช่ใช่
อุ้ย iPad Pro แล้วเนี่ย
อย่าตายเอาแล้วไทยหมุนมื้อนี้ออกตัวใดเนาะ
ใหม่ล่าสุด ใหม่ล่าสุด
iPad Pro นะ ดูสิ
แอร์หก
เป็นหมื่น
สามหมื่นกว่าสี่
มันสามารถเบิ่งหนังได้บ่
ได้
อันผ่อนต่อไหมคะ
ใส่ซิมใส่อะไรด้วยหมดทุก
iPad เนี่ย
ไม่ไม่
อย่าง
มันพอมันใหญ่ไงดู
ไม่ไม่ให้ผ่อนครับ เพราะว่า
อุ้ยสวยมากเลยนะ body เขาสวย
ไม่ได้ซื้อมาให้คนผ่อน
body เขาสวยนะ
ถ่ายคลิปถ่ายอะไรได้
เออ ได้หมด
ของแท้แน่นอน
ลงหมดแล้ว
ก็ว่ามันข้างหลังบ้านเนาะ
อันนี้สองหมื่น
เดี๋ยวเปิดเพลงตายละไทยให้ฟังเพราะมากเลยเพลงใหม่
อุ๊ยอยากอยากฟัง
บ่อยากฟังบอ
เพราะมากเลย
อยาก
โอ้
บอ
ฟังเพลง
ละนอหมอลำ
แกมมี่แกมมี่
เพราะมาก
นี่นี่แกมมี่เลย
อันเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยครับแกมมี่
เอาหมดแคน
ฟังเดี๋ยวเดี๋ยว
แกมมี่
ไปเลย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าฟังเพลงนั่นแหม่หาชนะได้แหม่
โอ้นักร้องเขาไปดีแล้ว
เฮ้ยเล่นมุกเอง
หมายถึงว่าไปได้ดีแล้ว
เขารวยเขารวยแล้วเขา
ไปได้ดีแล้วเออ อย่าว่าไปดี
เขาเขาถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เขาไปนานแล้วคนนี้น่ะ
ตอนนี้จะจองตั๋วเครื่องบินให้แล้วเมื่อแรงจะบินตรง
ถ้าถามตรง
เออ
เออ
ๆ มึงลองผืนมาอย่างเขาสอนเรา
พอ
ป้าดรุดออกเว้ยหรือแม่
วงใหม่เขาต้องเป๊ะเด้
เปะจากไหนมึงคือเปะแท้
เพิ่นสโลแกน
เดี๋ยว เขาเปะจากนั้นมึงคือลองลองผืนสีเขียวมึงสิ
เฮาซ้อมเฮาซ้อม
แจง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 ครับ
ซ้อมซื่อๆฮะ
ในหูดังขึ้นหลอกมึงแล้ว
บ่แม่นหยังเลย
ในหูดัง
ใหญ่เจ้าแต่งหนาจะได้ดิแต่ง
บอกว่า
เออ
หนาเคี้ยวกูเสืออยู่ได้
เอ อ
อุตส่าห์
เออผู้ใดจิไปไล่ตับตายคือเก่งเนาะ
เขียวบอกมันเข่ามึงเด้อ
อุตส่าห์บอกว่าบ่ได้อาบน้ำหลายมื้อแหมบ่ได้ไปอาบน้ำมันหลอกบ่
เจ้าก็
มึงอย่าเบามันเข่ามึง
แต่เสือนี้ไหม
มันเข่า
ผู้ใดหัวกับมาสู่ผู้ดีหัวอยู่
ไปเรื่องเบิง
เอา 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 เอา
ยูทูบเงียบ
เอาเหนียวแหมเหนียวออก
บ่แม่นเชื่อ
เอาเข้าให้ทายหนาบ่ได้ให้ทายลาง เดี๋ยวเข้าให้ทายพี่
พ่อ ลูกศิษย์ผู้นี้จะเทนบ่ผ่านเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาลงจากไหน
มันแปดนาทีแล้วพ่อ
เสียงหัวไหม
โอ้ยตาย
รีวิวกระดาษลูกศิษย์ผู้นี้ยังก่อนลูกศิษย์ผู้นี้เป็น
เอา ฮะ
มาบ้างไร
ยังก่อน
ฮะ
ลูกศิษย์ผู้นี้เป็นยังไงก่อน
นี่หยังเป็นหยัง
รีวิวลูกศิษย์แม่เป็นยังไงผู้นี้
จักเลี้ยวเป็นลูกศิษย์ข่อยเนาะ
เอาวะ
ศิษย์พุ่น
เอาสิ
ศิษย์มาหาพุ่น
คิดมาหา
บ่แม่นจีจังไดท่อนเอิ้นหาเขากินข้าวว่าสั่นซุมื้อ
โทษครับโทษให้กินเหยื่อที่ซื้อ
บ่
เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดก็บ่คือว่ากัน
มื้อวานแหมมื้อวานลืมมื้อเช้าวันไปสอนเขาเหี่ยวแหม
เนี่ยใส่มือแล้วก็เอาใส่โต๊ะสวมเออมันขึ้นมาถึงเพื่อเต็มมือแล้วก็กันไว้
เอาติ
อันนี้อันไว้แล้วก็
เขามีหลักฐานขึ้นเทิงอยู่บอกเราไป
แม่นนี่หลักฐาน
เออ
เอาติ
เห็นบ่
เอาอาติเนี่ยจะสันนิดดิ
แล้วก็ถามพ่อมันที่
จังไดไปเหี่ยวตรงใส่หำมือโอนสุด
บ่แม่นเขาโจกออกมา โจกออกมา
เอาโจกออกมา
เออ
พอเหี่ยวใส่มือแล้วก็เอามือไป
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
เอามือไปใส่อะตัวกล่องไว้.